สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้ฝนพารวยกะ ได้มีโอกาสนะครับมาที่ศาลเจ้าแม่สองนางนะครับ มื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมนะครับมาขอ โชคขอลาภนะครับกับองค์เจ้าแม่สองนางหลังจากที่ บ่ได้มาก็ถือว่า โดนแล้วนะครับมื้อนี้ก็ ถือโอกาสนะครับเนาะพาท่านผู้ชมเข้ามา ขอโชคขอลาภนะครับกับองค์เจ้าแม่สองนางเด้อท่านผู้ชม มาขอเอาทรัพย์เอาสมบัตินำเพิ่นไปนะครับ เพื่อ มื้อนี้องค์เจ้าแม่เพิ่นจะประทานโชคประทานลาภให้ นะครับก็มารอ ติดตามนะครับมารอชมไปนำกันนะครับว่า สิได้ตัวเลขอิหยังนะครับแต่ว่าเข้ามาแล้วก็ ฝนพารวยก็เห็น ธูปนะครับสองดอกนะครับตั้งอยู่นะครับ แต่ว่า ก็สิเบิ่งนะครับว่ามีตัวเลขบ่นะครับ พาท่านผู้ชมมาส่องนะครับเนาะ ส่องเบิ่งนำคำหมากคำพลู นะครับองค์เจ้าแม่เพิ่นนะครับ แต่ว่าเลขธูปนี่บ่ไม่เห็นตัวเลขเด้อท่านผู้ชม เลขธูปไม่เห็นตัวเลขนะครับ ฝนพารวยก็สิ พาท่านผู้ชมส่องนะครับ เพื่อ องค์ย่าเพิ่น ให้โชคให้ลาภนะครับเนาะ สิพาท่านผู้ชมส่องนะครับ ปกติ ก็จะมีตัวเลขให้เห็นนะครับ ผู้ใดดวงดีนะครับเนาะ เข้ามาณสถานที่ตรงนี้นะครับก็สิได้ โชคได้ลาภกันไปนะครับ เบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชมเบิ่งเอาสังเกตเบิ่งเอานำกันนะครับ แต่ว่า ฝนพารวยนี่เห็นตัวเลขแล้วเด้อท่านผู้ชม เห็นตัวเลขแล้วนะครับ แต่ว่าจักสิแม่นบ่แม่นก็ใช้วิจารณญาณเอาเด้อท่านผู้ชม จักสิแม่นบ่แม่นนะครับ แต่ว่าเห็นตัวเลขแล้วนะครับ เห็นตัวเลขแล้วนะครับ ฝนพารวยก็สิส่องให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำกันนะครับ ตัวเลขนะครับ13นะครับ แล้วก็01นะครับ ตัวเลข13แล้วก็01เด้อท่านผู้ชม ตัวเลข13แล้วก็01นะครับ ฝนพารวย มาส่องหาตัวเลขจนพ้อแล้วนะครับ ตัวเลข13แล้วก็01นะครับ ที่ ศาลเจ้าแม่สองนางนะครับ มาขอเอาโชคเอาลาภนะครับ ไปฝาก ไปต้อนให้ท่านผู้ชมนะครับ ใช้วิจารณญาณเอาเด้อท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณเอานะครับ มักเฮาก็ค่อยตามนะครับบ่ชอบเฮาก็ผ่านนะครับ มื้อนี้ฝนพารวยก็ได้มาถึงแล้วนะครับณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับ ริมฝั่งแม่น้ำโขงเด้อท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่มี ความศักดิ์สิทธิ์นะครับฝนพารวยก็เคย ได้โชคได้ลาภนะครับกับองค์เจ้าแม่สองนางเพิ่นอยู่ บ่อยครั้งนะครับเนาะฝนพารวยเข้ามาขอนะครับ ขอบ่ว่าจะเป็นฮานอยนะครับบ่ว่าจะเป็น รัฐบาลนะครับบ่ว่าจะเป็นลาวนะครับ มาขอกับองค์เจ้าแม่ สองนางนะครับณสถานที่ อันศักดิ์สิทธิ์นะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับก็ได้ ไป นะครับเนาะก็ได้ไปตลอดนะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับที่เห็นในมือนี้เด้อท่านผู้ชม ก็คือเห็น13นะครับแล้วก็เห็น01นะครับ เห็น13แล้วก็เห็น01นะครับที่ ศาลองค์เจ้าแม่สองนางนะครับเราก็พิจารณาเบิ่ง นะครับพิจารณาเบิ่งคักๆนะครับมักเราก็ค่อยตาม นะครับบ่ชอบเราก็ผ่านนะครับถือว่า เป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับก็ขอโทษขออภัยไว้ณ ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้การ ติดตามรับชมทางช่องฝนพารวยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับรวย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 